วิวข้างหลัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไป หมู่บ้านนะคะ โบราณที่อยู่ริมหน้าผานะคะ มีชื่อว่า Wangxiangu นะคะ ตั้งอยู่มณฑล Jiangxi นะคะ ประเทศจีน แล้วก็เดินทางจากเซี่ยงไฮ้นะคะ ไม่ยากนั่งรถไฟความเร็วสูงประมาณสองชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่เนี่ยไม่ได้เดินทางมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นเมืองที่ใกล้กว่านั้น เดินทางไปแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ไปที่สถานีรถไฟ Shangrao ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปต่อรถอีกนะคะ ที่จะไปหมู่บ้านนั้น เดี๋ยวไปดูว่าเอ่อจะเป็นยังไง แล้วก็จะสวยหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานมีหิมะตกหนักมากค่ะ แล้วก็ที่บริเวณที่ Shangrao นะคะ ที่เนเช็คก็มีหิมะตกเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะละลายหมดหรือยัง แล้วก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ระหว่างทางก็มีหิมะ ร่องรอยหิมะหย่อม ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ เดินตรงไปค่ะ ก็จะเป็นสถานีรถบัสเอ่อที่ไปนอกเมืองนะคะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นสถานีรถบัสภายในเมือง จากข้อมูลรีวิวที่ได้หามานะคะ ก็จะมีวิธีการเดินทางสองแบบ ก็คือแท็กซี่หรือว่าบัสนะคะ ซึ่งบัสก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ หยวนต่อหนึ่งคนค่ะ แล้วก็ แท็กซี่ก็สามารถเรียกได้ทั้งแท็กซี่โบกที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็แท็กซี่จากในแอปค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเข้าไปเช็คตั๋วรถบัสนะคะ แล้วเขาบอกว่าไม่มีตั๋วรถบัสไป Wangxiangu แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเรียกแท็กซี่ เน่ก็เลยเรียกในแอปค่ะ แต่พอคนขับโทรมาถามว่ารออยู่ตรงไหนเน่ก็ตอบไม่ถูกก็ได้คุณลุงนะคะช่วยแล้วก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ谢谢谢谢
不好意思啊。手机号后四位。
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงห้า ห้าสิบกิโลนะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งร้อยหยวนค่ะ หรือประมาณห้าร้อยบาท แท็กซี่เรามีซันรูฟด้วย วันนี้ฟ้าใสเลย ที่พักนะคะก็จะมีทั้งส่วนที่อยู่บริเวณตีนเขาค่ะ แล้วก็อยู่บริเวณบนเขานะคะ ซึ่งก็ถ้าบนเขามันก็จะเลยตรงจุดท่องเที่ยวนะคะ มาประมาณ สองถึงสาม กิโลค่ะ ได้เลือกที่จะพักบนเขานะคะ ราคาห้องพักนะคะก็จะแตกต่างกันไปค่ะในแบบห้องแล้วก็ เอ่อ วันที่จองด้วยนะคะ โดยเนตรได้ห้องนี้นะคะในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ หยวนต่อหนึ่งคืนค่ะ โดยเนตรเลือกที่นี่เพราะว่าจากที่เนตรไปอ่านรีวิว เขาบอกว่าลูกชายของที่นี่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ ตอนที่เนตรมาถึงก็สื่อสารกับคุณลุงคุณป้าไม่เข้าใจเพราะว่าภาษาอังกฤษในภาษาจีนเนตรก็ไม่ได้แข็งแรงมาก ลุงก็เลยโทรไปหาลูกชายก็เลยได้คุยกับลูกชายนะคะ ซึ่งเขาก็ช่วยดีมากเลยค่ะ เขาถามว่าเรา อ่า ขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหม ถ้าขับเป็นเขาก็จะให้เราขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย อ่า ได้ขับไปหาของกิน แล้วก็ขับไปตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ หรือถ้าหากเราขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางที่พักส่วนใหญ่เขาก็จะใจดีค่ะ ช่วยไปรับไปส่งเรานะคะ จากที่พักไปยังจุดท่องเที่ยวด้วยค่ะ อาจเพราะว่าเนตรไปในวันธรรมดานะคะ ก็เลยไม่เจอนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเลยค่ะ จะรู้สึกว่าในเมืองเงียบมาก
โอ้ ภูเขาโอ้ยน้องหมา
เนตรเลือกมาหาของกินรองท้องนะคะ ในตัวเมืองตัวหมู่บ้านค่ะ แล้วก็จะได้เดินสำรวจด้วย ซึ่งตอนส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็เด็กลงไปเลยค่ะ ก็จะไม่มี เอ่อ วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานนะคะ แล้วก็ข้าวของร้านค้าส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวของเกี่ยวกับเสื้อผ้าฤดูหนาวค่ะ แล้วก็อากาศหนาวมากๆเลยเนตรก็เลยได้ถุงมือคู่ใหม่มาหนึ่งคู่ค่ะ
那你这个多少钱？多多少钱一个？十二。一个。 <laughs> อันละสิบสองหยวนค่ะ
ไก่ย่างอันนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนแรกเนตรคิดว่ามันจะขม
อ๋อนะคะ price
เพราะว่าเขาย่างจากสีส้มนะคะ กลายเป็นสีดำเลย ทาน้ำมันโรยผงแล้วก็ย่างอยู่แบบนี้แบบหลายรอบมากๆ จนเนตรคิดว่ามันต้องขมแน่ๆเลย สุดท้ายมันอร่อยมากๆ หลังจากนั้นเราก็แว้นกันไปที่วั่งเซียงกู่นะคะ หรือว่าวั่งเซียนวอลเล่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นมานะคะสำหรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะค่ะ ก็จะมีการผสมผสานทั้งส่วนที่เป็นของวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาตินะคะ จากข้อมูลบอกว่าที่นี่นะคะใช้งบประมาณในการสร้างสูงถึง สองจุดหก พันล้านหยวนเลย ตอนแรกพวกเราขึ้นไปผิดฝั่งค่ะ ขึ้นไปทางด้านหลังของภูเขา ไปถึงเขาบอกว่า เอ่อ เราต้องลงไปแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งของเขา เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นของที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่ท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์เลยของที่นี่ก็คือการสร้างบ้านแบบห้อยแบบแขวนลงมาจากหน้าผานะคะ ซึ่งก็เปิดเป็นโรงแรมเช่นกันค่ะ แต่มีราคาสูงมากแบบเป็นพันหยวน ซึ่งไม่ไหวจริงๆค่ะ
อ๋อ ในที่สุดก็เห็น นักท่องเที่ยวบ้างแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตรงทางเข้าค่ะ ที่ซื้อตั๋วนะคะ
หลังจากผ่านประตูทางเข้านะคะ เช็คตั๋ว แล้วก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำเล็กๆค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ และนี่ก็จะเป็นวิวที่เราเห็นค่ะ แล้วก็เป็นวิวที่เนทอยากจะมาเจอในทริปนี้นะคะ แต่ก็แอบเสียดายค่ะ บางทางเดินนะคะ ก็จะมีการปิดปรับปรุง แล้วก็ไม่เปิดให้บริการนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศด้วย มีหิมะทำให้เป็นอันตรายได้นะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ ด้านในก็จะเป็นเหมือนถนนคนเดิน มีขายของกิน ขายอาหาร คาเฟ่ โดยราคาก็จะแอบแพงกว่าข้างนอกนิดนึงค่ะ
ฟ้าเริ่มมืดแล้ว วันนี้ดวงจันทร์สวยด้วย
นอกจากนี้นะคะก็จะมีทั้งเวทีการแสดงค่ะ แล้วก็จะมีร้านค้าต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าการถนอมอาหารนะคะ ก็จะมีการจำลองสถานที่วิธีการทำอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือแบบวิถีโบราณด้วยค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายจุดเลยค่ะ ซึ่งก็จะสะดวกแล้วก็สะอาดน่าใช้เลย แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งที่เนตเจอบ่อยๆก็คือเวลาเข้าห้องน้ำแล้วคนจีนเขาบางครั้งคือไม่ปิดประตูไม่ล็อกประตูอะค่ะ แล้วเรากำลังจะเข้าไปก็ตกใจมีคนนั่งอยู่ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ และไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่เลยนะคะ ก็คือช่วงกลางคืนค่ะ เพราะว่าจะมีการเปิดไฟระยิบระยับหลากหลายสีสันสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่คนก็เลยมักจะมากันในช่วงเย็นๆประมาณหลังสี่โมงนะคะ เพราะว่าก็จะได้ทั้งบรรยากาศกลางวันแล้วก็กลางคืน แล้วก็ส่วนตัวนี่คิดว่ากลางคืนเวลาเปิดไฟแล้วมันจะดูแบบสวยกว่าตอนกลางวันค่ะ